กับเรื่อง Two Worlds ใช่ไหมคะเป็นการร่วมงานกันครั้งแรกเลยไหมคะระหว่างพี่เคนพี่แนทแล้วก็เจมส์
ต้องเท้าความว่าเราสองคนอ่ะมีโอกาสได้ร่วมงานกับเจน
อืม
ทำงานกันจริงๆหลายปีแล้วเนาะ
ไม่ใช่ครั้งแรกถ้าร่วมงานอ่ะคือเรียกได้ว่า
อืม
อยู่กินเป็นครอบครัวหนูเกาะพ่อกับแม่มาหลายงานแล้วใช้คำนี้ดีกว่า
ไม่
คือทำงานร่วมกันมาช่วงระยะเวลาหนึ่งค่ะแต่ถ้าเป็นซีรีส์อ่ะ
ใช
คือเป็นโปรเจ่กต์แรกที่หนูได้มีโอกาสแบบว่าเรียกว่าเป็นแบบเข้ามาเป็นส่วนหนึ่ง
ใช่ใช่
อืม
ที่แบบว่าเข้ามาทำกับพ่อกับแม่ค่ะ
อืม
ใครจีบใครคะใครจีบใคร
นี่
อะไรนะหน
นี่ไง
เลย
ูตะล่อมเองความ
นี่เลย
คือเราอยากทำแหละแต่เราก็ไม่ได้เป็นผู้ที่มีความเก่งกาจในด้านของการทำ production หรือว่าการผลิตซีรีส์หรืออะไรก็ตามอะไรเงี้ยแต่เราก็อ่ะดูซีรีส์มาเยอะก็มีมุมมองของนักรีวิวนักวิจารณ์อะไรเงี้ย
อืม อืม
แต่แล้ววันหนึ่งก็แบบว่าเขาเรียกว่า วายมันก็มีกระแสเนาะอย่างที่เรารู้กัน BL อะไรอย่างเงี้ยแล้วพ่อเองก็บอกว่าเฮ้ย ถ้าเจมแบบอยากทำไหม BL พ่อแบบหนูก็ถามว่าพ่ออยากทำไหมวายอะไรเงี้ยแล้วพ่อก็บอกว่าเออพ่ออยากทำนะแต่หนูบอกเออแต่มันมีอยู่เรื่องนึงพ่อแต่มันทำไม่ได้หรอกมันยากเนี่ยเพราะเรารู้ว่า พี่เราพ่อเราเนี่ยเขาก็
ชอบความท้าทาย
อะไรที่มันเป็นแบบว่า
อ้าว
ลงเลือดอะ
ก็ ต้องบอกว่าธรรมดาคือปกติอะธรรมชาติเราก็ทำงานที่ไม่ได้เกี่ยวกับวายสักเท่าไหร่ครับแต่พอเวลาถ้าเราคิดว่าทางกองทัพจะทำวายสักหนึ่งเรื่องเนี่ยวายเรื่องนั้นต้องมีความพิเศษต้องเป็นนิยายที่มีความพิเศษเพราะพอดีเข้าทางพอดีไงเจมส์ก็รู้ทางก็ไปหานิยายมาพ่อเอานี่ไปเลยจ้ะแบบ
ค่ะ อ่า ใช่ <laughs>
มาลองดูก็เลยเป็น Two Worlds ขึ้นมาซึ่งก็ต้องบอกว่าก็สมใจเลยครับก็
สมใจ
รักเลือดสมใจ
มันมีจริงๆแล้ว Two Worlds มีหลายๆหลากหลายอย่างมีหลายมิติมากมันจะเป็นเรื่องของอย่างที่บอกว่าเป็นซีนที่ค่อนข้างจะมีความดุเด็ดเผ็ดมันค่อนข้างเยอะ
อืม ค่ะ
เนื้อหาที่ค่อนข้างจริงๆแล้วมันเกือบจะซับซ้อนนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็หลังจากอ่านนิยายทำ
อืม
pilot research ทุกอย่างแล้วสุดท้ายเราได้ข้อสรุปแล้วมันออกมาเป็นบทเวอร์ชันนี้แล้วก็เวอร์ชันที่กำลังถ่ายทำกันอยู่ซึ่งเชื่อว่าน่าจะทำให้ทุกคนย่อยง่ายมากขึ้นแล้วก็สนุกสนานไปกับเรื่อง
อืม
Two Worlds ได้มากขึ้นครับ
ใช่แล้วถ้าใครที่ได้อ่าน Two Worlds เนี่ยต้องบอกเลยว่า Two Worlds เนี่ยเป็นนิยายที่ยาวมาก แล้วก็รายละเอียดในเรื่องเนี่ยเยอะมากๆ
อืม
ยาวที่ไหนพันกว่าหน้าเอง
เลย โอ้โห
ธรรมดา
แต่ว่าคือพี่พ่อคืออ่านจนจบแล้วก็เลยสรณะกลายมาเป็นนี่แหละซีรีส์ที่
ครับ
ใช่
เราจะได้ใกล้จะได้ดูกันแล้ว
ก็ต้องรอติดตามว่าจากในนิยายแล้วเรามาทำเป็นซีรีส์10
อืม
EP เนี่ย
ค่ะ
เรื่องราวจะดำเนินไปยังไง
ใช่เพราะเอาจริงๆคือมันก็มีบาง part บางส่วนที่จะทำให้เหมือนนิยายทุกอย่างก็ไม่ได้เนาะเพราะว่านิยายเป็นตัวหนังสือแล้วมันก็เป็นโลกในจินตนาการมากๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะต้องดึงเอาบางสิ่งบางอย่างที่เป็นเอกลักษณ์หรือว่าเป็นแบบ บทจำภาพจำมาใช้ในเวอร์ชันนี้ตัวซีรีส์แทนอะไรเงี้ยก็
ครับ
รอติดตามแต่หนูมั่นใจว่าทุกคนต้องชอบค่ะใช่ทุกคนต้องชอบ
แต่มันก็คือกลมกล่อมแน่นอน
ครบรสหมดเลยเวลาแบบเนาะ
อื ม ใช่
ต้องบอกว่าทัวร์เราใช้ทีมใหญ่ของ production เราลงนะเพราะฉะนั้นก็แบบว่าก็เต็มที่มากๆครับ
ใช่ใช่ ใช้กองทัพแบบ full scale
full scale มากครับ
เพราะฉะนั้นก็คิดว่าทุกคนก็จะได้เห็นทั้งภาพแสง
สีเสียง
บทที่แบบเข้มข้นอย่างเงี้ยค่ะที่น่าจะแปลกใหม่พอ
ค่ะ
แล้ว
สมควร
อืม
ก็เป็นครั้งแรกที่เราได้ทำ NC ต้องบอกกันเลยผู้กำกับทั้งสองท่านทั้งผมทั้งพี่เบสเองก็แบบครั้งแรกเหมือนกันที่ทำ NC
ติดใจไหมคะ
ค่ะ
NCY ครับก็
สนุกไหมคะ
ต้องลองดูก็อยากให้รู้ว่า
เออ
จริง
อะไรทำให้ดูว่าเป็นอย่างนี้
เออ
แต่จริงๆอันนี้ขอถ้าเกิดจะให้พูดคือค่อนข้างว้าวใน NC ของ Two Worlds มากๆ อยากให้ติดตาม จริงๆไม่ได้อยากขาย NC เราต้องบอกว่าทุกซีนของเราคือดีมาก แต่ที่พูดถึง
ใช่ใช่ใช่
NC ขึ้นมาเนี่ยเพราะเราค่อนข้างที่จะคิดว่าเอามีความกลัว ด้วยความที่พี่ผู้กำกับของเราเนี่ยไม่เคยทำมาก่อน
อ่ะ
แล้วก็เป็นพี่เพชรกับพี่เขตซึ่งเป็นแบบว่า
ผู้ชายทั้งคู่
โอ้โห
มีครอบครัวทั้งคู่
มีครอบครัวมีลูกทั้งคู่อะไรเงี้ยก็เลยกลัวว่าเขาจะไม่ get แต่ว่าพอมานั่งดูจริง ๆ เฮ้ยเขาสามารถตีความออกมาเป็นความรัก ได้
อืม
เท่ากับว่า NC มันไม่ใช่ sex scene แต่มันคือ
อ่ะ
love scene
อ่า
มันคือความรักจริง ๆ แล้วก็มุมมองของทั้งพี่เพชรแล้วก็พ่อก็ค่อนข้างที่จะเปิดกว้าง แล้วก็ค่อนข้างที่จะว้าวกับความรู้สึกของเรามากๆ ในฐานะของคนที่ดูวายมาหลาย ๆ เรื่องแล้วแบบพอมาเห็นแบบวิธีการคิดของพ่อว่าสุดท้ายแล้ว แม่งมันคือแค่ คนสองคนรักกัน
อืม
อืม
เราก็เลยรู้สึกว่าโอ้ยเรา respect มากกับ
อืม
งานชิ้นนี้ แล้วก็ respect มากกับ ทัศนคติของคนทั้งหมดในกอง เพราะจริงๆต้องบอกว่าไม่ใช่แค่พ่อกับพี่เพชร
ทุกคนในกอง
ทุกคนในกองแม้กระทั่งทีม
DOP เองผู้กำกับภาพเอง่ก็เป็นวายเรื่องแรกเหมือนกัน
ใช เป็นวายเรื่องแรกทั้งหมดเรียกได้ว่าเป็นวายเรื่องแรกที่มาเรียนรู้ด้วยกัน
ครับ
และสุดท้ายก็ทำผลงานออกมา แต่พอเห็นในซีนปุ๊บ แทนที่จะเป็นวายเรื่องแรกบางคนอาจจะยังไม่ชินเนาะกลายเป็นจิ้นกันเองในกองไปเลยเลยแบบว่าอุ้ยแบบเขินหน้ามันจริงอ่ะมันดีอะไรเงี้ยรอติดตามเพราะหนูว่าทุกคนต้องชอบค่ะ
ครับ ครับครับ
อยากถามก่อนว่าทำไมต้องเป็นแม็กนัท
อ่ะ
จริงๆอ่ะหนูอ่ะคุยกับพี่ออปชั่นคือหนูต้องบอกอย่างนี้ก่อนหนูว่ารู้จักแม็กนัทมานานมาก รู้จักมาตั้งแต่น้องเข้าวงการปีแรกๆเลยอะไรเงี้ยฮะแล้วก็คุยกับพี่ออปชั่นแล้วก็เรามองว่า หลายๆคนก็จะค่อนข้างเห็นแม็กนัทมานาน ก็จะรู้สึกว่า เอ้ย อาจจะเล่นมาหลายเรื่องแล้วหรือเปล่าหรือว่าอะไรยังไงอะไรเงี้ยแต่เราแล้วก็น้องนัทเองเนี่ยหลายๆคนก็บอกว่าคงแบบเป็น character น้อง ไปอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเป็น character เดิมที่ผ่านมาอะไรเงี้ยค่ะ แต่เราอะมองว่าไม่ใช่ เรามองว่าน้องที่เรารู้จักมีความสามารถมากกว่านั้น แล้วก็เรามองว่าน้องสองคนน่ารักมากๆ แล้วก็เป็นคนที่
ใช่
มี talent
ค่ะ
มี talent ต่างๆอะไรเงี้ย
ต้องบอกว่าเขาเป็นคู่ที่น่ารักแล้วก็เราก็มีโอกาสได้ร่วมงานกับแม็กนัทมาตั้งสักพักแล้วเหมือนกัน
อืม
สักพัก
ค่ะ
นะครับในตั้งแต่ตอนทำ
อืม
fan meet อะไรรุ่น
ใช่
ใช
แรกๆเลย
ใช่
ที่นี้พอมีโอกาสได้ร่วมงานกับนัทในซีรีส์โปรเจกต์สั้นๆเรื่องหนึ่งของบริษัทเนี่ยเราทำ
แม็กแม็ก
แม็กแม็ก
มีโอกาสร่วมงานกับแม็กในซีรีส์สั้นๆในโปรเจกต์ของบริษัทเนี่ยเรารู้สึกว่าแม็กอ่ะเป็นเด็กที่มีของแล้วก็น่ารัก
อืม
วิธีการทำงานเขาเป็นคนน่ารักเขาตั้งใจทำงานมากๆแล้วเรารู้สึกว่า
อืม
อืม
มันหาได้ยากเหมือนกันนะสำหรับเด็ก generation ใหม่ๆที่จะพยายามปรับตัวทุกอย่างเพื่อให้ได้สิ่งที่แบบ ถือได้ว่าเป็นการแสดงที่สมบูรณ์แบบแต่ แม็กมีความรู้สึกตรงนั้นเราก็รู้สึกว่าเอ้ยลอง challenge กับแม็กดูซึ่งจริงๆเราต้องบอกว่าบทบาทใน
อืม
Two Worlds ค่อนข้างจะเป็นบทที่ยากมากสำหรับแม็กนะ
ใช่
ใช่
ครับก็
นัดด้วยนะพ่อเนาะ
มันไกลเขามากเลยนะ
ถ้าใครรู้จักแม็กอะถ้าใครรู้จักแม็กและอ่านนิยายจะบอกว่าไทยกับแม็กนี่มันคนละคนนะครับคนละคนมากๆอย่างเงี้ย
ใช่ คนละคน คือเอา outer ข้างนอกเนี่ยอาจจะใช่ไปได้แต่
ใช่
อืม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 
ว่าด้วย character และนิสัยเนี่ยค่อนข้างที่จะห่างกันพอสมควรแต่พอ
ใช่
อืม
มาเล่นจริงๆแล้วไม่ติดเลยนะว่านัดดี
มันก็ผ่านกระบวนการของการ
โอ้
เออ
แบบการทำการบ้านเวิร์กช็อป
กว่าจะนะ เรา
อืม
อืม
อาจจะต้องยอมรับว่าตอน pilot อ่ะมันอาจจะยังแบบเราจะเวลายังน้อย
ยังไม่เข้าบทยังไม่เข้า
ใช่ใช่
อะไรเงี้ย
character
แต่บอกเลยว่าอันนี้คุณจะเห็นแม็กภาพใหม่ที่แบบไม่เคยเห็นมาก่อนแน่ๆครับ
รวมถึงน้องนัทเองด้วยก็ค่อนข้างว้าวเหมือนกันเพราะว่าตอนแรกเราก็กังวลตัวพี่ออปชั่นเองก็ปรึกษากับเราแล้วก็ตัวน้องเองก็ปรึกษากับเราเพราะน้องเองก็กังวลว่าจะติด character คนเดียว
ใช่
เนาะแต่พอมาเล่นเป็น ครามจริงๆต้องบอกงี้ว่าค่อนข้างเป็นครามที่สมบูรณ์แบบแล้วก็ค่อนข้างเป็นที่รักของพี่ๆแล้วก็ทุกคนในกอง ทั้งแม็กทั้งนัททั้ง
<laughs> น่าดูจิ๋วก็น่าดูอยู่ของเขาอูยู่อะไรเงี้ยครับ
น่าเอ็นด ใช่
ก็อย่างที่บอกว่า นัดถือเส้นเรื่องที่หนักมากสำหรับ Two Worlds นะครับผมเพราะว่าเป็นตัวเดินเรื่องที่ต้องข้ามไปข้ามมาของทั้งสองโลกแล้วก็แบกภาระอันยิ่งใหญ่ของเรื่องพอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ยภาระก้อนนี้จากทีมทั้งหมดที่ย่อยเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ต้องถูกใส่ไปยังตัวนัดต้องบอกว่า
ค่ะ ใช่
นัดถือเส้นเรื่องที่หนักแต่ทำได้ดีนะครับ
มาก
ต้องชื่นชมอยากให้เห็นวันที่แบบเขา
อยากให้ดู
ๆกระโดดน้ำ
ต้องแบบโดดน้ำซ้ำไปซ้ำมาเนี่ยแบบโอ้ตายแล้วลูกเอ้ย
ตอน สามทุ่มครึ่งเนาะ
ใช่
กองต้องเลิก4 ทุ่มตอนสามทุ่มครึ่งอ่ะเราก็ยังไม่เสร็จสับยังเหลืออีก3
อืม
cut ที่ต้องจับนัดโดดน้ำทั้งหมด3 cut เราต้องจับนัดโดดน้ำลงไปแล้วเอาขึ้นมาแล้วก็ทำแห้งเป่าเป่า
อืม ทำแห้ง ทำให้แห้ง
7-8 คนลุมแล้วก็โดดลงมาใหม่แล้วก็ขึ้นมา 3 รอบ
ทำแห้งอืม
อืม
ต้องชมชื่นชมสปิริตมากครับ
ใช่น้องสู้มากค่ะต้องบอกว่าสู้มากเพราะว่า
ใช่
ทัวร์มันจริงๆต้องบอกว่าเป็นเรื่องมันมาจากเรื่องเนอะมันทำให้การถ่ายทำมันค่อนข้างลำบาก
ใช
ลำบากจ่ริงๆแหละเออซึ่ง
<laughs> ลำบากมากๆใช้คำนี้ก่อน
เราก็แบบเออเราก็สงสารน้องเพราะว่าน้องก็แบบนึกออกปะผิวบางๆอ่ะเวลาเขาโดนกัดเป็นนงเป็นน้องแล้วเราก็โอ้ตายลูกเอ้
อื ม ครับ
ยเขาก็สู้เต็มที่ค่ะไม่มีบ่นสักคำเดียว
ใช่
อืม
สิ่งเดียวที่นัดบ่นคือ
พอลูกเขาไม่อยู่ป่า
สิ่งเดียวที่นัดบ่นคือทีมจะถ่ายต่อได้ใช่ไหมครับแม่
เออ
อืมเอ็นดูเอ็นดู
เนี่ย แมงกัดปากปากบวมบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออคือเขาก็สู้ทุกอย่าง
ใช่บางทีมันยุงป่าไงฮะก็จะไม่เหมือนกับในเมืองอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
ครับ
สุดท้ายค่ะให้ฝากซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็มีแผน on air กันตอนไหนยังไงบ้าง
อ่า
โอเค ก็ต้องบอกว่าตั้งใจทำมากๆค่ะทั้งทางทีมของทางกองทัพเองทั้งตัวนักแสดงแม็กนัทแล้วก็น้องๆทุกๆคนเองนะคะก็อยากให้ติดตามกันนะคะจะ
ค่ะ
on air แล้ว 21
มีนาคม
มีนาครับ
มีนาคมนี้ทาง iQIYI นะคะยังไงก็ติดตาม
นี้ที่ iQIYI อืม
นะคะอยากให้กำลังใจกันเยอะๆ
เออแล้วก็ที่หลายคนอยากรู้ว่าเราอาจจะมี on ในทีวีหรือเปล่าต้องบอกอย่างนี้ว่าเรา on ที่เดียวเลยนะที่ iQIYI เพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถติดตามรับชมได้เป็นเวอร์ชันเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มนะที่ iQIYI ที่เดียวเท่านั้นนะก็ อย่างที่บอกย้ำอีกครั้ง 21 มีนาคมนี้ 2 ทุ่มทุกวันพฤหัสนะกับ iQIYI กับ Twoworlds
ครับ
บอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่เรื่องแรกของปีด้วยนะผมว่าไม่ใช่เฉพาะของ iQIYI เองแต่ว่าเป็นของอุตสาหกรรมซีรีส์วายไทยเลยอ่ะเพราะว่าก็เราก็มั่นใจมากๆครับว่าเรื่องนี้ก็จะเป็นแบบการเปิดประตูปีมังกรที่ทุกคนภูมิใจแล้วก็เชื่อว่าตอบโจทย์แฟนๆไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยเนาะแฟนๆทั่วโลกอย่างแน่นอน
ได้เยี่ยมชมกองแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
เฮ้ยป๊อปปี้ยังเดินดูไม่หมดครับแต่ว่าบรรยากาศวันนี้ดีมากๆแล้วก็จริงๆฟ้าฝนเป็นใจด้วยจริงๆนักแสดงก็เปล่งออร่าเต็มที่ผมว่าแค่พี่ๆนักข่าวเห็นนักแสดงวันนี้ก็เห็นถึงบรรยากาศที่มันแบบจะมาที่น่าสนใจแล้ววันนี้ผมก็เชื่อว่าจะเป็นอีกวันที่นักแสดงแบบทำงานเต็มที่ในกองแล้วก็ติดตามรอชมได้ในซีรีส์ของเราอย่างแน่นอนครับผม
แน่นอนค่ะ iQIYI หลายคนคาดหวัง uncut
ครับ
ยังไงคะ
เป็นยังไงครับ uncut เรื่องนี้
ก็ uncut ไปเลยเซ
อ่า
เต็มที่ไปเลยค่ะ
มันต้องเต็มที่เนาะผมว่าแต่เหมือนที่บอกครับว่า uncut เราก็ไม่ได้มุ่งเน้นเฉพาะแบบ love scene หรือซีนนั่นนู่นนี่อย่างเดียวเพราะฉะนั้นมันก็จะมีความแบบ เข้มข้นมากขึ้นที่เราสามารถดูได้ใน uncut version แล้วก็แน่นอนพอเรื่องนี้แบบเราจะมาดูได้เต็มเต็มเต็มอิ่มประสบการณ์แล้วปุ๊บอะทั้งภาพและเสียงทุกคนที่เป็นสมาชิก VIP ของเราก็จะได้เห็นแบบประสบการณ์เต็มๆแล้วก็แบบเน้นๆเลยทีเดียวเพราะว่าทางนี้ก็ไม่ได้ตั้งใจเฉพาะในเชิงเนื้อหาอย่างเดียวแต่เชิงภาพ production เอ่ยเราก็จะได้เห็นคุณภาพสูงที่สุดบนแพลตฟอร์ม iQIYI แน่นอนครับผม
สุดท้ายให้พี่ป๊อปปี้เชิญชวนแฟนๆหน่อยหนึ่งค่ะ
ครับ ก็ Twoworlds นะครับผมติดตามได้บน iQIYI ที่เดียวเท่านั้นครับก็อยากจะให้แฟนๆมารับชมกันเยอะๆครับมาเห็นความตั้งใจของทั้งทีมงานทั้งนักแสดงแล้วก็ production ที่เชื่อได้ว่าเป็นการยกระดับอุตสาหกรรมของคอนเทนต์วายไทยไปด้วยนะครับผมก็เชื่อว่าจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องครับที่อยู่ในความทรงจำของทุกคนแล้วก็เป็นการเปิดต้นปีที่น่าสนใจอย่างยิ่งแน่นอนครับผม
แล้วขอย้ำอีกนิดนึงค่ะว่าต้องเป็น VIP ด้วยนะคะ เพราะว่า iQIYI เขามี VIP นะคะ จะได้แบบว่าดูกันแบบเต็มๆนะ
จริง
เพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วยกับ VIP ของ King of Uncut iQIYI นะคะ
จริงๆ อยากแอบชวนนิดนึง ปีนี้จริงๆ VIP Premium น่าสนใจครับ คือ VIP เราจะมีทั้ง
อ่ะ
VIP Standard แล้วก็ VIP Premium เนาะ VIP Premium รับชมได้หลายคนมากขึ้น แล้วก็ประสิทธิภาพคุณภาพภาพเนี่ยสูงที่สุดเต็มอิ่มแน่นอน
อ่า
เพราะฉะนั้นปีนี้เดี๋ยวแอบบอกว่าจะมีโปรโมชั่นเร็วๆนี้ด้วย เพราะฉะนั้นติดตามชมนะครับ
โอ้ ฝากด้วยค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ